นายบอกกูหลุดแมทเหรอ
แว
บอกหลุดแมทเหรอไอสัตว์ตัวไหนมันบอกวะ โอ้เป็ดเยอะจังวะไปแล้วหรออ้วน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 ได้ยินเราเปล่าอ้วน หรอ
เฮ้ยเหรอพี่ซิกพี่ซิก
อ้วนไหน อ้วนไหน
มึงอะสองตัวมึงอะอ้วน
เหรอพี่ซิกอย่างเหลือนะพี่ซิกอย่างเหลือ
อะไร
เลือนเฮียอะไรกูเลือนยางฮัลโหล
ไม่เคยเรียกว่าเด็กเดินที่ไหนเรียกวะ
กูเลือนยางไอเด็กที่ไหนพูดมามามาเฮ้ยไปบุกดิไปบุกดิอย่าอย่าอย่าไปบุกไปบุก
เออไปสีดำไปสีดำมันตามมาตามมาตาม
มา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  ตามมาตามมาเด็กเดินเด็กเดินพาพี่ไปด้วยนะเด็กเดินอันนี้อันนี้เองเลื้อนไหมนะเองเลื้อนไหมนะเองเลื้อนไหมนะ
เดินเดินลาย ไม่เลือน
มันเปิดชื่อบนหัวไงมาน้อง
เอฟ สิบ ไง เอฟ สิบ
ใช่เหรอ
ฮัลโหลพี่เกอร์พี่เกอร์เจอพี่
ไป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 
พี่เกอร์
ฮัลโหลไปด้วยไปไปขี่ไปดีโง่
ไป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 สีไหนสีไหนเลือกเลย
สีไหนได้หมดอ่ะเพื่อนสีสีนี้ได้
ได้ไหม
ไอ้ซิกไม่บอก
ไหมอ่ะสีสีนี้ได้ไหมสีนี้ได้ไหม
ได้ได้มาเลยมาเลยมาเลย
สีแม่มึงอ่ะได้ไหมไปเพื่อนไปเพื่อนไปไปไปไหนสีไหนเลือน
เออไปบุกเลยนี่คือเหลืองเลยเหลืองอ่อน
ใช่เหรอกูเล่นมีดให้เดี๋ยวกูเล่นมีดให้เดี๋ยวเล่นมีดให้
ได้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 รู้เรื่องรู้เรื่องรู้
นะขอร้อง
ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนกันวะ
ในมันอยู่ในเอ้ยโอ้โห
ซิกดูดิ
โอ้
โอ้เต็มเลย
โหลืมลืมลืมโอ้โหโอ้ควายพวกเป็ดไอ้เหี้ยพวกเป็ดโดนหมูดิโดนหมูดิควาย โอเคผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปพี่ก็ขอฝากอ่าสีนวลนะครับผมไม่ได้อ้อมกอดเอ้ยนะครับผมไม่รู้จะพูดที่อะไรนะก็จะขายเป็นพวกแบบ Valorant พวกแบบ FiveM พวก ซี เอ็ม ดี นะผมแล้วก็พวกปลดแบนก็คือร้านปลดแบนเนี่ยคือขึ้นชื่อนะผมว่าคือแบบโนหนึ่งอ่ะสีนวลอ่ะคือปลดแบนแบบชิลจัดนะผมเห็นว่ามีพวก บี ที Server ปลดแบน ที เอ็กซ์ Admin อ่ะคือแบบ โคตรโหดอ่ะแล้วก็มีพวกแบบ ซี เอ็ม ดี นะผมก็สามารถมาเลือกซื้อได้ใต้ description นะผมก็เริ่มต้นราคาที่ ยี่สิบ บาทนะผมพวกโปร Valorant พวก ซี เอ็ม ดี ก็ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะผมดูไอ้เหี้ยคือแบบสาบานแล้วเลยแบบคุ้มมากนะผมดูดิไอ้เหี้ยแบบ ไอ้เหี้ยต้องคุ้มทั้งเยอะรีชง ReShade ก็มีนะผมคนดูก็สามารถไปเลือกซื้อได้นะผมเนี่ยพวกหมวดหมู่วาโลลง Valorant ก็มีนะผมเริ่มต้นแค่ ยี่สิบห้า บาทนะผมถาวรสี่เก้าคือแบบคุ้มมากนะผมอันนี้ก็เป็น Discord เขานะผมก็คือแบบบริการตลอดอ่ะคือแบบตอบตลอดนะผมคือแบบสอบถามอะไรได้หมดแล้วผมก็เออนี่นะผมโปรแกรมก็มีประมาณนี้นะผมมี V พง วี พี นะผมก็ฝากด้วยนะผมเด็กๆเอ้ยเฮียซื้อกันเยอะๆนะเขาจะได้จ้างกูอีกโอ้โหอย่างโหดเลยอย่างโหดเลยอะไรตีหาพ่อของลูกอีเฮียเนี่ยควยโหลยหมูโอ้ยโง่ไอ้เฮียหมูเอ้ยโหลเป็ดขอโทษเป็ดขอโทษเป็ดเป็ดเป็ดไม่เล่นแล้ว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 ไปไปไปไม่เล่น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 
ไม่เอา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  มึงมาจักหนับกับกูหน่อยวะ
มาเด มาเดสัตว์เป็ดควยเอาตายน่ะตายน่ะตายน่ะเอาลุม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 เอาลุมหาพ่อมึงเหรอควยกะโหลกไอ้เหี้ย
ตายไหม กูตายไหมกูตายไหม
แล้วกูตายไหมแล้วกูตายไหมนี่ตายดิตายดิควย
นี่ไง
<laughs> มันไม่รู้ว่ากูโปรหรอวะไอ้เหี้ยโหลเป็ดขอโทษเพื่อนเราขอโทษเพื่อนเราขอโทษ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่เอาไม่
ควยมันตีกูเซตลอดเลยอะไรอีเหี้ยนี่อีโมพ่อมึงเหรอคนเล่นก็โง่ทำไม่เป็นหรอกมึงอ่ะเออไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกัน ตีหาพ่องั้นลูกอีเหี้ย ไปแล้วนะไปแล้วนะ มันบ่นเฮียอะไรกันวะเอ้ยมันกดอีโมจิเศร้าเฮียของมันเนี่ยโอ้ยตกเฮียเอ้ยหมูมาหมูมาเป็ดหมูมาหมูมาเอาเอามาดิเอามาดิโอ้ยพวกหมูมึงควยอะไรหมูหมูเอ้าไอ้เฮียนี่เหรอเอ้ยขอโทษเพื่อนขอโทษแปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อนทำเฮียอะไรเพื่อนกูควย
กูหมดนะ
ทำเฮียอะไรเหรอเรากูเล่นเองไปชุบเพื่อนไหม ควยอีนี่มันโง่เฮียสาบานเลยคุยเลยสัตว์คุยเลยโหควยพวกตัวเป็ดไอ้เฮียมึง
ไอ้โรงเรียนหมูไอ้เหี้ยมึงห้าวเกินเขาเรียกกันมึงอะไรเนี่ย ไอ้โรงเรียนหมูมึงห้าวเกิน
เอาคุยแล้วมึงคุยอะไรเฮียเป็ดแล้วมึงคุยอะไรฮัลโหลแล้วมึงคุยอะไร
นี่ไงเป็ด
แล้วมึงคุยอะไรเฮียเป็ด
เป็ดที่อะไรพวกกูนกไอ้ควาย
นกพ่อมึงควายสีเหลืองอย่างกับเป็ดนกบ้านพ่อมึงเหรอสีเหลืองลูกอีเหี้ย
นกดูไงเป็นเป็ด เป็ดสีดำไอ้ควาย
อะไรอะไรเป็ดสีเหลืองครับไอ้โง่งไปดูใหม่นะสารคดีสัตว์ไหนควายมามามา
ควายพวกกูนกไอ้สัตว์ดูไงเป็ดเหี้ยโง่
เฮ้ยอะไรมึงจะ มันนกมาเป็ดควายมึงอะโหลโหล
กูอะไรหมูไอ้สัตว์
อะไรแป๊บนึงไป
ชุบเองเพื่อนชุบเองเกิดร้อยเกิดร้อยมันทันใจเพื่อนทันใจ
มึงโหดเหรอมึง
ทันใจเพื่อนทันใจคู่ไอ้อีดอกไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเอ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูโหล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 ควยหมูเพื่อนมารับแล้วเพื่อนมารับแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็ตีจังเลยเป็นควยอะไรวะไอ้เหี้ยดูอีอีตัวเหี้ยนั่นนี่เพื่อนหมูเห็นป่ะเปิดไมค์ดิเพื่อนควยอะไรควยอะไรควยอะไร ควยกูฆ่าไปตั้งแปดตัวไอ้เหี้ย
ปะวะ
ควยกูฆ่าไปตั้งแปดตัวพวกเป็ดไหวปะเนี่ยโหลพวกเป็ดไหวปะเนี่ย พวกเป็ดไหวปะเนี่ยโหลพวกเป็ดไหวปะเนี่ยควยมึงเปลี่ยนชื่อจากเป็ดเป็นไก่ไปพวกไก่เหี้ยควยเอาเหี้ยหมูเพื่อนกูตายเหี้ย
สวยสวยสวย
เรียบร้อยล่วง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 
เอาไอ้เหี้ย มึงมามึงมาไอ้เหี้ยเรื่องอะ
เอ้ยมันบั๊กเหมือนเดิมเนี่ยโหล
<laughs> ก็ช่างมึงก็ช่างมึงอ่ะก็ช่างมึงอ่ะควยก็ช่างมึงอ่ะเอาลงแมทคุยอะไรโหลนายบอกกูลงแมทเหรอ
เอา
บอกลุงแมทเหรอไอสัตว์ ไอตัวไหนมันบอกวะ โอ้เป็ดเยอะจังวะไปแล้ว โอ้เป็ดกองทัพเป็ดเอี้ยคุยฉันต้องจากบ้านมาไกลตึกราบ้านช่องสูงใหญ่เจอแต่ใครๆที่เดินผุงผ่านมานับเนี่ยวิธีปิดกันโปรนะสำหรับ บี ที ถ้าเป็น เอ็น ซี ก็กด เอ็น ซี นะเข้าใจไหมเด็กๆเนี่ยก็ เอส อาร์ ซี นะผมก็แค่นี้นะผมเนี่ยเบสิกนะผมเนี่ยแล้วก็พิมพ์ไป แอล โอ จี นะผม เนี่ยก็หาคำว่า มันไม่มีก็ก็ช่างแม่มันนะผมจากตอจอวอไอ้เหี้ยอะไรแม่งเนี่ย เฮ้ย มาจากไหนวะเหี้ยรถใครวะเนี่ยขอแล้วเด้อ โอ้ล็อก
น้องรถพี่น้อง
เอาแล้วแล้วผมกดผิดไงครับพี่
โอ้ดูเองแต่งตัวไอ้น้องรถพี่
ขอเขามากครับพี่ขอมากครับขอมาก
ยายาโอ้โหไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะทำไมเอาแล้วแล้วแล้วขี่ไม่ได้เหรอ
พี่รถกูไอ้น้อง
อ่ะมันขี่ไม่ได้เหรอขอมาก <laughs> รถมึงรถมึงกูขอได้เฮียคุย ได้รถมึง เฮ้ยทำไมผู้หญิงหน้าเป็นเงี้ยโอ้ตำรวจครับ
ของผมไม่มี
ครับว่าไงครับ
มีอะไรครับ
มาแจ้งความครับ
แจ้งความไหมครับ
โดนขโมยหัวใจครับ
โห
คนคนตำรวจคนตำรวจมีมีแฟนนะครับเนี่ย
แต่ให้ ผมไม่มีครับ
โอ้ครับ ก็หน้ามึงทุเรศใหญ่อ้วน โหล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 เอ็งโปเหรอน้องเอ็งโปเหรอโหลน้องเอ็งโปเหรอน้องคนแจ้งว่าเอ็งโปเนี่ย เอ็งได้ไปไปเล่นโปปะเนี่ยลงลงมาคุยกันก่อนลงมาคุยกันก่อนเอ็งเอ็งได้ไปทำอะไรเขาไว้ โหลพูดได้ไหมเนี่ยพูดไม่ได้พี่ขอรถนะขอบคุณมาก เฮ้ย มันแต่งตัวอุ้ยเฮี้ยคนตาย คุย คนตายพวกที่นี่ฆ่าคนชัวร์เลยโหลอีดอกเนี่ยมึงไปฆ่าเขาตายแล้วเฮี้ยหน้าร้านเนี่ยไปชุบเขาดิมึงไปชุบเขาดิโหล เฮ้ยมันไปเอารถมันคืนมันวิ่งมารถมันคืนเฮ้ยลงมาลงมาลงมาพี่แบร์นะพี่แบร์นะพี่อยากเล่นเมื่อกี้ลงมา ลงมา มึงจะลงดีๆไหมฮัลโหลโอ้ควายรถแม่งขึ้นไม่ได้สักอันเลยฮะ ไอ้เหี้ยนี่ก็นอนตายทุเรศเลย โรงพยาบาลอยู่ไหนวะ โรงพยาบาลเก่าปะเนี่ย มามาความลั่นความลั่น เอ้ยมันไม่มีคนเลยเหรอคนดู มันยืนถ่าย TikTok เลยกันเนี่ย โทษครับโทษครับ มองมองไม่เห็นครับพี่โทษครับโทษครับ
มองไม่เห็นอะไรอ่ะตั้งใจชนปะ
เอา
มันมองไม่เห็นสองรอบเลยเหรอ
สองรอบไลน์ผมเพิ่งมา
อ่ะแล้วเมื่อกี้ก็มาชน
ชนเฮียอะไรมึงเอ๋อแล้วเนี่ย โหลกูเพิ่งชนมึงเนี่ย กูไม่ได้เลือน อะไรของมึง <laughs> อะไร เอามันจะตาย โหลกูเพิ่งมาชนมึงเนี่ย มันไม่ตายวะอีเนี่ยปากแจ๋วไอ้ยะควย ตาย ชนโดนชน โดนชนโหลอีเจ๊พูดดิเจ๊เจ๊พูดดิเจ๊ เจ๊มึงไม่ตายวะเจ๊ โหลเจ๊พูดดิโหล ไอ้เหี้ยเจ๊ควยมามากูมาไอ้เหี้ยกูเพิ่งมาชนมึงรอบแรกไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรโหลฮะ มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงอินเกมเหรอฮะอีอ้วนโหลอะไรอะไรอะไรมึงถือไม้หาพ่อมึงไงหาถือไม้หาพ่อมึงนะ ไม่ต้องบอกระวังตัวโคตรเบี่ยวมามาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมาต่อยมาต่อยมามาต่อยมาน้องน้องน้อง ควายสงสารอีเจ๊แบบควายมันจะร้องไห้เนี่ย โหลเราขอโทษนะเธอเธอเราขอโทษนะมาคุยกันดีๆนะใช่ไหม โหลได้ยินปะเนี่ยโหล อ่ามาดิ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 มามากูมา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  มันเก่งว่ะ เอาขึ้นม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 าเร็วขึ้นมา <coughs> ตกตายวะ เอาหาย ตัวมันหายไปไหนวะ ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง รอเจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ครับ มึงจะเบ้าหาพ่อเหมือนอีดอกเนี่ย
ไอ้เลื้อนไอ้สัตว์
มึงอะเลื้อนอีควยได้ด่ากูเลื้อนนะ เกลียดแม่งไอ้พวกด่าเลื้อนๆเนี่ย โอ้ มึงจะเลิกด่ากูเลื้อนไหมมึงจะเลิกด่ากูเลื้อนไหม
ไอ้เลื้อน
กูถามมึงจะเลิกด่ากูเลื้อนยัง
ไอ้เลื้อน
มึงอะเลื้อนอีอ้วน เฮ้ยแหลกว่ะแหลกว่ะแหลกว่ะ โอ้แหลก ไฟคอมพังไหมเนี่ย โอ้ โอ้ยคอมเกือบพัง โอ้รถพังไอ้เหี้ยไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีกแบบต้องตีนกว่า ไอ้ตำรวจที่นี่ใช่ปะ โอ้ตำรวจมันออกแล้วว่ะ โอ้ my god <laughs> โอ้ เอาแม่งอีกไอ้